ทำไมสุนัขถึงภูมิใจในชีวิตตัวเอง โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ พอพูดถึงเรื่องของสุนัขก็คงจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจว่าเราไปสนใจทำไมว่าสุนัขภูมิใจในชีวิตตัวเองไม่เห็นจะเกี่ยวกับมนุษย์เลย ทำไมสุนัขถึงภูมิใจในชีวิตของตัวเอง แล้วมนุษย์ล่ะ มนุษย์ไม่ค่อยรักหรือภูมิใจในตัวเองหรอ วันทั้งวันของสุนัขอาจดูเหมือนมีแค่เรื่องง่ายๆ อย่างเช่น วิ่งไล่คาบบอล วิ่งไล่นกกระจอก ดมกลิ่นต้นไม้ ฉี่ทิ้งอาณาเขต แล้วก็กลับมากระดิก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 หางรออาหารมื้อโปรดของมัน แต่ถ้ามองให้ลึกกว่านั้น ชีวิตของสุนัขก็มีความลึกซึ้งในตัวเองนะคะ และพวกมันอาจจะเป็นอาจารย์ด้านปรัชญาแห่งความสุขที่แท้จริงก็ได้ ถ้าเรามาคิดกันดูให้ดีๆ มาดูการวิเคราะห์นะคะของมาร์คโรแลนด์ ศาสตราจารย์ภาควิชาปรัชญาชาวเวลส์ และผู้เขียนหนังสือ The World of Dog เขาได้บอกว่าสุนัขมีแค่สองสิ่งในชีวิตที่ทำให้มีความสุขนะคะ อะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 นั่นก็คือ ความรักในชีวิตและการลงมือทำ และเขาก็ยังยืนยันต่ออีกนะคะว่า สุนัขรักชีวิตของพวกมันมากกว่าที่เรารักชีวิตของเราเองเสียอีก สุนัขไม่มีความสามารถในการไตร่ตรองตนเองนะคะ แต่พวกมันมีภาวะก่อนการไตร่ตรองค่ะ หมายถึงว่าการรับรู้ว่าการมีอยู่ของมันสัมพันธ์กับวัตถุอื่นนั่นเอง แต่มันไม่สามารถตระหนักเองได้นะคะว่าชีวิตมีอะไรอื่นอีกบ้าง นอกจากการวิ่งไล่ลูกบอล พูดอีกอย่าง พูดง่ายๆก็คือสุนัขรับรู้ของการมีอยู่ของตัวเองในเชิงกายภาพค่ะ แต่มันไม่ได้มีความสามารถในการคิดในการไตร่ตรองคุณค่าของการกระทำนั้น มาดูตัวอย่างนะคะ เวลาสุนัขเขาวิ่งไล่ลูกบอล มันก็จะรู้นะคะว่าตัวเองกำลังเคลื่อนที่อยู่ เคลื่อนที่ไปหาวัตถุที่อยู่ตรงหน้า รับรู้ว่าวัตถุนั้นมีระยะทาง วัตถุนั้นมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง และวัตถุนั้นสามารถที่มันจะคาบได้ แต่สุนัขจะไม่ได้เคยคิดไปไกลกว่านั้นนะคะ เช่น ทำไมอ่ะ ทำไมฉันถึงต้องวิ่งไล่ลูกฟุตบอล สิ่งนี้มีความหมายอะไรต่อชีวิตของมันหรอ หรือถ้าฉันคาบลูกบอลไม่ได้จะล้มเหลวหรือไม่ โรแลนด์เขาได้ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างชาโดหมาของเขาค่ะ สุนัขเยอรมันเชฟเฟิร์ดของเขานะคะ ที่มีนิสัยอันตรายอย่างเห็นได้ชัด ไม่สามารถปล่อยให้เดินเล่นในสวนสาธารณะได้ แต่มันก็ไม่ว่าแต่มันก็ไม่มีความตระหนกถึงผลกระทบเหล่านั้นเลยนะคะ ที่มีผลกับสิ่งรอบตัวของมันเลย ไม่ว่าจะเป็นการก่อเรื่องทะเลาะกับสุนัขตัวอื่น หรือการฉี่ใส่ม้านั่งในสวนสาธารณะ ดังนั้นการขาดการไตร่ตรองของชาโด จึงทำให้มันไม่อาจเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่สุภาพเรียบร้อยได้นะคะ เพราะมันไม่เข้าใจว่าการกระทำของตัวเองมีผลกับสังคม หรือมีผลกับกฎเกณฑ์รอบตัวอย่างไรนั่นเองค่ะ จึงทำให้ชาโดสัมผัสถึงความสุขได้จากสิ่งเล็กๆ เช่น การวิ่งไล่ตามอีกัวน่าที่กำลังอาบแดดอยู่ริมคลอง แม้จะไม่เคยจับอีกัวน่าได้เลยนะคะ แต่มันก็เต็มใจเล่นเกมนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกวันอย่างมีความสุขค่ะ พูดให้ง่ายๆ เข้าใจง่ายก็คือว่าการค้นหาความหมายของชีวิตเป็นเรื่องยากสำหรับเราใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมว่ามันเป็นเรื่องง่ายของสุนัขเลยคะ เนื่องจากความสุขของพวกมันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติที่แท้จริงค่ะ และออกมาจากภายในของมัน ขณะที่มนุษย์เองต้องดิ้นรนให้ได้ความสุขนั้นมา โดยเฉพาะความสุขและความสำเร็จในแบบที่คนอื่นยอมรับด้วยใช่ไหมคะ ไม่ได้ออกมาจากภายในของเราเอง สรุปง่ายๆก็คือสุนัขรักและภูมิใจในชีวิตของมัน มากกว่าที่เราภูมิใจในชีวิตตัวเอง เพราะว่าสุนัขเขาไม่ต้องแบกรับภาระ จากการไตร่ตรองและโทษตัวเองเหมือนมนุษย์ใช่ไหมคะ อีกทั้งพวกมันมีเพียงหนึ่งชีวิตให้ใช้ และใช้มันอย่างเต็มที่ โดยไม่หันกลับมาครุ่นคิดหรือลังเล ความสุขของใครมีมากกว่ากันเนาะ ระหว่างเจ้าหมาตัวเล็กๆ เจ้าหมาตัวใหญ่ๆ กับเราที่เป็นมนุษย์คะ แล้วคุณล่ะมีความเห็นยังไงกับเรื่องราวเหล่านี้ที่เราได้เล่าไปคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook youtube Anchor Podcast